นี่คือสถานีเคหะครับ กำลังจะเดินทางไป บี ที เอส อโศก
Next station สาย
เจอที่ว่าง
สายด่วน กันแดดที่สบาย เพื่อการดีจาก อยู่ อยากสวย
ตอนนี้มาถึงสถานีอโศกแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ MRT ไป วัดมังกรครับ ตอนนี้ก็จะออก
ภาระที่หมุนประตูอัตโนมัติขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็จะออกไปต่อ MRT นะครับ
Pick up your belongings when passing through the automatic gate. Thank you.
นี่บรรยากาศ สถานีอโศกครับช่วงที่จะ ไปต่อ MRT นะครับ ตัวนี้ก็จะลงไป รถไฟใต้ดินครับ MRT ให้ดูบรรยากาศ อากาศด้านนอกถนนสุขุมวิทก็ หนาแน่นครับ นี้เราก็จะลงไป อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปซื้อตั๋ว บรรยากาศวันเสาร์นี่มัน ดูดีจริงๆครับนักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเราก็มาถึงตรงนี้เดี๋ยวก็ ทางที่จะลงไปรถไฟ เราก็จะต้องลงไปอีก ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนี่จะไปซื้อตั๋ว อันนี้คือคิว ก็ไปซื้อตั๋วด้านโน้นครับ ทางด้านขวามือ ที่มีเป็นล็อกๆหนึ่งสองสาม ได้ดูบรรยากาศผู้โดยสารก็รอซื้อ ตั๋วกันนะครับตอนนี้ ที่เรามา จากสถานีอโศกครับก็คือจะซื้อตั๋วไปวัดมังกร ตรงนี้เขาเขียนไว้ห้องออกบัตรโดยสารซึ่งตอนนี้ก็มี ผู้โดยสารรอซื้อกัน เยอะอยู่ ด้านนี้จะเป็นตู้ออก ตั๋วอัตโนมัตินะครับแต่เราไม่ได้ใช้บริการ แต่เมื่อซื้อตั๋วเสร็จก็จะเดินเข้าช่อง ที่เห็นนะครับเป็นช่องเข้าที่มีลูกศรสีเขียว ค่าโดยสาร
วัดมังกรค่ะสองใบ อ่าฮะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับได้ไปแล้ว ก็ต้องแตะที่ตรงนี้นะครับ เปิดแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ นะครับเราจะต้องลงไปด้านขวามือนี่ อีกหนึ่งชั้น ก็จะมีอยู่ สองทางนะครับ ต้อง เรามาลงมาก็ดูป้ายครับอันนี้ไปวัดมังกรก็ต้องไปด้าน ขวามือนะครับก็เป็นช่องหนึ่ง มีสองช่องให้ดูนะ นี่ครับช่องหนึ่งตรงนี้นะ สีลมวัดมังกร อันนี้ดูบรรยากาศ ผู้โดยสารที่รอรถ ฝั่งนี้นะครับ มุ่งหน้าไปทางสีลม ไปวัดมังกรสนามชัย รถไฟมาแล้วนะครับ
ลุมพินี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลุม สถานีสีลม ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next สีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station
Olympus Olympic आ गए हैं। M R T से M R T से आ गए हैं, आ गए हैं।
ขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station Please mind the gap between train and
เราลงที่สถานีนี้กันครับ ลงจากรถไฟมาแล้วก็มาดูครับทางออกตรงนี้ คืนเหรียญนะครับก็หยอดคืน แล้วประตูจะ แล้วขึ้นมาจะเจอทางออกนี่นะครับ ถ้าตรงออกไปที่เห็นรถเมล์วิ่งนะ เราก็ดูแผนที่ ทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่หลงทาง อยู่ตรงนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า